สวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้ก็มาซื้อทุเรียนอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องซื้อร้านจีนนะจ๊ะแต่พี่ยาให้ดูวันนี้ก็โชคดีว่าพี่น้อง <laughs> ตกร้านแล้วกูนะจ๊ะวันนี้มีขนุนนะจ๊ะขนุนอยู่ที่3 ยูโร 90นะจ๊ะนี่จะทุเรียนพี่น้องนะอันนี้แหละอร่อยนะฮะ26 ยูโรนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีมังคุดนะจ๊ะมังคุดมีอยู่7 ลูกแหละพี่น้องนะ7 ลูก9 ยูโร 50 เซนต์แล้วก็มีลองกองด้วยนะฮะลองกองก็ราคาเดียวกันนะฮะ 9.5 เซนต์วันนี้เพียงยาก็ใจดีนะพี่น้องนะโอ้ดีใจใจดีนะพี่น้องนะเพียงยาจะเอาแค่2 แพ็คนะจ๊ะเพราะว่าอีกแพ็คหนึ่งเราต้องเหลือไว้ให้เพื่อนเรานะจ๊ะพี่น้องเพื่อนเราที่จะมาซื้อทีหลังเขาจะได้กินด้วยแพ็คหนึ่งนะถ้าเอาหมดก็เดี๋ยวพี่น้องคนไทยมาไม่ได้กินไงพี่น้องนะใส่ตะกร้าค่ะลูกเอาใส่ตะกร้าให้แม่ลูกครับนี่แม่พี่น้องผู้ใหญ่ด้วยนะค่ะลูกสาวแม่เอาไปใส่ตะกร้านั้นเลยคุณพ่อลืมกระเป๋าตังค์นะคะอันนี้ขนุนเพียงยาก็จะกินเล่นแพ็คหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องกินในรถเลือกก่อน <laughs> เรียกกันนะพี่น้องนะอันใดดีว่าพี่น้องเอาอันว่าซ้ำนะพี่น้องเนาะกรอบๆนะจ๊ะอันนี้ก็ได้นะพี่น้องนะนี่นะกินหมดรสนะจ๊ะมีโกแก่มีทุกอย่างนะจ๊ะมาม่งมาม่าเพียงยาซื้อละจ๊ะแล้วก็ซื้อข้าวสารเดี๋ยวนี้ข้าวสาร18 กิโล42 บาทขึ้นอีกแล้วนะพี่น้องนะ42 ยูโรนะฮะตอนแรก39 กว่า 20 กิโลนะฮะตอนนี้18 กิโลขึ้นราคานะจ๊ะพี่น้อง18 กิโล42 ยูโร
ขอหนูเล่าดูแต่หนูแบบนี้
หอมเปรย์พี่น้องผักซีลาวเพียงยาซื้อนะฮะผักขาอันนึงใส่แกงเห็ดนะฮะผักซีจีนอันนึงนะฮะแล้วก็กระชายแล้วก็บักทั่วอันนี้ก็น้ำปลากับอันหน่อไม้กับลูกชิ้นนะจ๊ะ
แล้วใครจะไปไม่เป็น
เดี๋ยวเพียงยาพามั่งอีก
แล้วใครจะไปไม่
อันนี้ก็เป็นพวกตะไคร้มะเขือพวงเพียงยาเอาแล้วมะเขือขึ้นก็มีได้พี่น้องเด้อมะเขือขมขื่นมีนะจ๊ะ <laughs> บักฮุ้งบักฮุ้งนี่มึงก่อนต้องน้อยไงนะน้อยคอลอแคแลพอแล้วพี่น้องพอได้ตำค่ะแต่มักบักฮุ้งอ่อนนะพี่น้องอู้3 บาทพะนะตัดขวนพร้อมเน่าบ่เอาดอกนะพี่น้องเนาะอันนี้ละหน่วยหนึ่งนะฮะหน่วยน้อย กินคนเดียว ใครกินไม่ซ้ำนี่ ใครตำสามเที่ยวมันได้พี่น้อง กินน้ำหมดนะฮะ กินคนเดียวบ่แซ่บ เออ ตำ มันกินหลายๆคนค่อยแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยดู หนูไม่ได้ทำอย่างนี้ ตอนหนูขึ้นเนี่ย หนูไม่ได้ทำแบบนี้ดู
กระชายนะจ๊ะ สตอมันขึ้นราแล้วพี่น้องนะ แต่เขาลดราคาเหลือ 3 บาทนะจ๊ะ แล้วก็กระชายก็ลดเหลือ 2 บาท หอมเปรย์ กระชาย ข่า ถั่วพู แต่ว่าข้อยซื้อบักถั่วฝักยาวแล้วนะฮะ สตอนี่ 7 ยูโรเด้อพี่น้องเด้อ อันใหม่ๆนี่ 7 ยูโร บักขามน้อยก็มีเด้อ ผู้ใดอยาก <laughs> ผู้ใดอยากกินนะจ๊ะ เออ กินยาพามาร้านจีนนะฮะ ตะขอกตะไคร้ พอได้กิน พอได้อยู่อยู่พี่น้อง อันนี้ก็บักหอยเชอรี่พี่น้อง เนี่ย ถุงบักหอยเชอรี่ อันกุ้ง กุ้งนะจ๊ะ อันกุ้งนี่ข้อยซื้อไปแล้วนะฮะ แพ็ค 2 กิโลกว่าก็เท่าไรบาทนี่ 14 หรือ 29 บ่รู้เนี่ยพี่น้อง เออ ซาลาปอกซาลาเปากับทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพียนยาก็จะมาเดินทุกอาทิตย์นะจ๊ะพี่น้อง นี่ซาลาเปา แต่เมื่อกี้ 2 บาทนะพี่น้อง เออ ปีกายแพ็คละ 2 ยูโร 50 ตอนนี้ 7 ยูโร 50 ตังค์นะจ๊ะพี่น้อง ซาลาเปา เออ ของมันก็ขึ้นราคานะ ถ้าใครทำเป็นก็ดีนะพี่น้องนะ 9 ยูโรก็มีนะนู่นน่ะ เออ ซาลาเปานะจ๊ะ พอลอกแค่แหละ อันนี้ก็จะเป็นตู้ปลา ปลาค่อก็มีแล้วพี่น้อง เออ อันเพิ่นหั่นมาแล้วนะฮะ อันนี้ปลาดอรี่ เพียนยามีแล้วนะจ๊ะ ซื้อมาจากร้านฝรั่งแล้ว ของลูกชายข่อย สวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ ปลานิลไปนึ่งจักตัวกันนะ นี่ปลานิลพี่น้อง เออ อันนี้ปลาซาบะ อันนี้ปลานิล เพียนยาจะเอาปลานิลนะจ๊ะ ปลานิลตัวหนึ่ง 4 บาท ปลาตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย ท้องยาวๆแบนๆก็ตัวผู้นะจ๊ะ ท้องกลมๆ ตัวกลมๆก็ตัวเมียนะจ๊ะ เนี่ย คิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะพี่น้องนะ เออ ถ้าเป็นแบนยาวๆจะเป็นตัวผู้นะจ๊ะ เออ อ่ะ ตัวหนึ่งก็ได้เนี่ยฮะ 4 ยูโร 30 นะจ๊ะพี่น้อง เอาไปนึ่ง สามารถกินนึ่งปลาใส่ผักนะจ๊ะ